อนาคต สิบ ปีจังหวัดพะเยา ความเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี และนโยบายภาครัฐในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อทิศทางการพัฒนาเชิงพื้นที่ทั้งด้านบวกและด้านลบทั้งในระดับชุมชนและเมือง ด้วยทิศทางดังกล่าว เราได้ทบทวนโอกาสและความท้าทายต่างๆ ที่จะส่งผลต่อภาพอนาคตที่พึงประสงค์ ดังนี้ แล้วท่านคิดว่า มีโอกาสและความท้าทายอะไรบ้าง ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงภาพอนาคตจังหวัดพะเยาของเรา ภาพอนาคตของจังหวัดพะเยาที่ปรากฏอย่างชัดเจนผ่านกระบวนการร่วมมองภาพอนาคตภายใต้โครงการนี้คือ จังหวัดพะเยาที่ผู้คนอยู่อาศัยเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทั้งกายและใจ ภายใต้วิถีชีวิตที่มีการเชื่อมต่อทุกระดับระหว่างคน ชุมชน เทคโนโลยี และทรัพยากรภายในจังหวัด สามารถเรียนรู้และสร้างรายได้บนฐานเกษตรและอาหารปลอดภัย ที่มีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งการมุ่งไปสู่ภาพอนาคตดังกล่าว จะเป็นไปได้เมื่อมีการพัฒนานวัตกรรมเชิงสังคมใน ห้า ประเด็น คือ หนึ่ง การเรียนรู้ การเรียนรู้ส่งผลต่อการเติบโตทั้งทางความคิดและพฤติกรรม ในอันที่จะทำให้คนในจังหวัดพะเยาอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างกลมกลืน และยังเป็นรากฐานที่มั่นคงในการพัฒนาจังหวัดพะเยา สอง เทคโนโลยี การดำรงชีวิตอัจฉริยะที่มีความปลอดภัย มีเศรษฐกิจอัจฉริยะ และการมีเทคโนโลยีทางการเงินหรือสังคมไร้เงินสด สาม วัฒนธรรม จังหวัดพะเยาที่ผู้คนอยู่อาศัยและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สี่ สวัสดิภาพ เช่น ความอยู่ดีมีสุขทางอาชีพหรือหน้าที่การงาน ความอยู่ดีมีสุขทางสังคม ความอยู่ดีมีสุขทางร่างกาย ความอยู่ดีมีสุขทางสภาพแวดล้อม ห้า การทำงาน การกระจายตัวการประกอบอาชีพในชุมชนและท้องถิ่นของตน และภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยการผลักดัน Social Innovation ดังนี้ หนึ่ง เชื่อมโยงของดีถิ่นพะเยา เช่น การเปิดเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ผสมผสานการทำกิจกรรมในแต่ละแหล่งท่องเที่ยว สอง ก้าวข้ามความเหลื่อมล้ำ เช่น การนำคนสองวัยมาเรียนรู้ร่วมกันผ่านโครงการเมืองแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สาม นวัตกรรมสร้างรายได้ การพัฒนาและบ่มเพาะผู้ประกอบการที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยใช้วัตถุดิบทางการเกษตรในพื้นที่ สี่ เรียนรู้ไปตลอดชีวิต เช่น โครงการพะเยา เมืองแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้า ธุรกิจเกื้อกูลสังคม เช่น การพัฒนาการทำเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม และการพัฒนาส่งเสริมและยกระดับสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นอัตลักษณ์ในแต่ละชุมชน เมื่อมองภาพอนาคตได้แล้ว เราจึงต้องการที่จะวิเคราะห์ออกแบบแนวทางปฏิบัติและกลยุทธ์ที่จะนำไปสู่ภาพอนาคตที่เราต้องการ หรือกลยุทธ์ที่จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงภาพอนาคตที่เราไม่ต้องการได้ และทั้งหมดนี้คือ Social Foresight โครงการที่นำผู้คนมาผ่านกระบวนการร่วมมองภาพอนาคตด้วยกัน